สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ ผมมีบทความดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์กรองสถานการณ์มานำเสนอให้กับท่านผู้ชมทุกท่านได้รับฟังกันครับ เลือกตั้งชี้ชะตาประเทศ เดินหน้าหรือเข้าสู่วิกฤต เวทีปราศัยหาเสียงของพรรคการเมืองใหญ่กลางกรุงเทพเมื่อเย็นวันศุกร์ที่ผ่านมา แกนนำหลายพรรคได้ปล่อยชุดความคิดและแนวทางการต่อสู้เดิมพันซื้อใจประชาชนให้ตัดสินใจเลือกผู้สมัครและพรรคตัวเองอย่างดุเดือด พรรคการเมืองอย่างน้อยหกพรรคถูกแบ่งออกเป็นสามกลุ่มค่อนข้างชัด กลุ่มแรกคือพรรครวมไทยสร้างชาติและพรรคพลังประชารัฐ ที่ปลุกพลังฐานคะแนนอนุรักษ์นิยมที่มีเป้าหมายปกป้องสถาบันหลักไว้อย่างเหนียวแน่น เราจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายรากเหง้าของประเทศไทยเด็ดขาด ทุกคนต้องไม่ปล่อยให้ผมสู้อยู่คนเดียว พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแคนดิเดตนายกของพรรค ระบุที่เวทีปราศัยภายในศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ขณะที่พรรคพลังประชารัฐนำทีมโดยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรค ประกาศว่า พรรคการเมืองหรือกลุ่มการเมืองใดก็ตาม ถ้าไม่เอาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์หรือกระทำการใดๆ ทำให้สถาบันเหล่านี้สั่นคลอนเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ และนี่คือจุดยืนที่แข็งที่สุดของพรรค ขณะที่กลุ่มที่สองคือภูมิใจไทยและประชาธิปัตย์ เสนอตัวเป็นทางเลือกให้คนที่ไม่เอาทั้งสองขั้ว ทำนองว่าเบื่อลุงไม่เอาหลานก็ต้องเลือกทางที่ประนีประนอม คนชื่ออนุทินชาญวีรกูลอยู่ตรงกลาง เดินหน้าแก้ปัญหาไม่สนใจใครเลย วันนี้พี่น้องกลับไปขึ้นแฮชแท็กเลย อนุทินไปต่อไม่รอแล้ว ปล่อยให้ลุงกับหลานเขาทะเลาะกันไป นายพุทธิพงษ์ปุณกันผู้อำนวยการเลือกตั้งกรุงเทพมหานครของพรรคระบุ สำหรับพรรคประชาธิปัตย์ที่ใช้ลานคนเมืองเป็นพื้นที่ปิดเวทีหาเสียงส่งท้าย ในแคมเปญ Save ประชาธิปัตย์ Save ประชาธิปไตย หวังให้คนอย่าเสี่ยงกับวิกฤตที่อยู่ตรงหน้า ประชาธิปัตย์จะไม่เป็นระเบิดเวลาให้กับประเทศ เพราะนโยบายประชาธิปัตย์ไม่เปลี่ยนทุกอย่างที่ขวางหน้า ถ้าเป็นสิ่งไม่ดีก็เปลี่ยนได้ ถ้าดีอยู่แล้วแต่จะเปลี่ยนสุดท้ายจะพาประเทศสู่วิกฤต ขณะที่กลุ่มที่สามคือพรรคฝ่ายค้านทั้งเพื่อไทยและก้าวไกลซึ่งมีคะแนนนิยมตามโพลสองอันดับแรก ปิดเวทีตอกย้ำจุดยืนของตัวเองตรึง voter ให้ลงคะแนนเชิงยุทธศาสตร์ก้าวไกลให้ประเทศไทยไม่เหมือนเดิมเลือกอนาคตอย่าเลือกอดีต เลือกด้วยความหวังไม่ใช่เลือกด้วยความกลัว พิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคระบุ ส่วนพรรคเพื่อไทย อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรแคนดิเดตนายก งัดมุกเดิมใช้บารมีทักษิณที่จะกลับมาติดคุกปลุกร้าวให้คนที่คิดจะปันใจไปพรรคอื่นกลับมาหาเพื่อไทย ที่น่าสนใจคือคำปราศัยของเต้นณัฐวุฒิใสยเกื้อ ผู้ช่วยหาเสียงของพรรคเพื่อไทยที่ปลุกพลังคนเสื้อแดงและตอกกลับเด็กไร้มารยาทและพรรค ไอ โอ อย่างดุดันโดยกล่าวว่า ไม่ว่าจะคิดเรื่องประชาธิปไตยอย่างไรไม่ว่าจะผูกใจสมัครพรรคไหน แต่ขอให้มองเป้าหมายเป็นตัวตั้ง ถ้าเป้าหมายคือล้มเผด็จการปักธงประชาธิปไตยเราต้องมารบด้วยกันในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ ไม่มิเช่นนั้นพลเอกประยุทธ์ไม่ต้องรอลุ้นอะไรนอกจากรอแทรกขึ้นมาตรงกลางในระหว่างพรรคประชาธิปไตยวันนี้ไม่ใช่เรื่องโง่ฉลาดกล้าไม่กล้าแต่อยู่ที่ว่ามองปัญหาอย่างไรจัดการปัญหาอย่างไร พรรคเพื่อไทยเจ็บมามากบอบช้ำมามากจึงมองว่าการจัดการปัญหาเผด็จการแบบนี้ต้องเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำ และคำแรกที่จะอิ่มด้วยกันคือคำว่าแลนสไลด์ และขอให้เลือกให้เด็ดขาดไม่ใช่เลือกด้วยความกลัวแต่เลือกด้วยความชัวร์เช็คบิลเผด็จการปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นของพรรคเพื่อไทยซึ่งเคยครองอันดับหนึ่งในโพลมาตลอดกลับถูกท้าทายด้วยกระแสของพรรคก้าวไกล ที่กำลังชิงวาทกรรมแลนสไลด์หวังคะแนนแบบไปกลับในขั้วการเมืองเดียวกัน ไม่เฉพาะในกทม สองถึงสาม เขตที่มีแนวโน้มที่เพื่อไทยจะเสียพื้นที่ให้ก้าวไกล แต่ในภาคอีสานคะแนนของพรรคก้าวไกลดีขึ้นตามลำดับจากพลังของ ติ๊กต็อก ที่เข้าถึงทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยอย่างรวดเร็วการยื้อยุดระหว่างสองพรรคโดยก้าวไกลใช้จุดอ่อนของเพื่อไทยที่เคยออกมากักไปจับมือกับขั้วลุงในช่วงต้นเปิดแผลตอกย้ำให้กลุ่มเกลียดลุงเบื่อลุงชิงคะแนนให้มากาพรรคก้าวไกลทำให้แลนสไลด์ของพรรคเพื่อไทยจึงเป็นไปได้ยากดับฝันในการต่อรองในการเข้าสู่อำนาจจัดตั้งรัฐบาลปูทางพาทักษิณกลับบ้าน แต่เพื่อไทยเองก็ไม่กล้าฝืนกระแสที่พรรคก้าวไกลกำลังติดลมบนเพราะนโยบายที่เร้าใจกระตุ้นให้คนในสังคมอยากเปลี่ยนแปลงและพร้อมรับความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้น จึงจำใจต้องงัดอุดมเดียวกันมาเกาะเกี่ยวไปแบบปลอมๆเพราะเชื่อว่าประชาชนคนรุ่นใหม่ที่สนับสนุนแกนนำของก้าวไกลเป็นกระแสสูงที่พร้อมเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กตามที่ปิยบุตรแสงกนกกุลงัดคำคุ้นชินในหนังสือทฤษฎีแนวคิดทางการเมืองมาใช้หาเสียง ขณะที่พรรคสองลุงดูเหมือนจะมองข้ามช็อตและปล่อยไหลไปตามสถานการณ์เพราะรู้ดีว่าด้วยจำนวนสสที่จะได้รับเลือกนั้นคงไม่มากกว่าอีกฝั่งแต่ขณะเดียวกันก็รุกหนักฐานเสียงของพรรคร่วมรัฐบาลเดียวกันในพื้นที่ภาคใต้ ถึงขนาดที่ชวนหลีกภัยต้องออกมาพูดว่ามีการซื้อเสียงรุนแรงมากที่สุดในประวัติศาสตร์จนตัวเองต้องปักหลักในพื้นที่รณรงค์หาเสียงจนหยดสุดท้าย ดำรงจุดมุ่งหมายในการต่อต้านธนกิจการเมือง อาจเป็นเพราะเชื่อว่าผลการเลือกตั้งที่ออกมาคงไม่มีพรรคการเมืองเดียวที่มีเสียงข้างมากในสภา และเมื่อรวมสองพรรคฝ่ายค้านปัจจุบันก็ยังไม่มากพอที่จะเป็นเสียงข้างมากของสองสภา แม้บางฝ่ายเชื่อว่ากระแสจะทำให้วุฒิสมาชิกตัดสินใจลงคะแนนตามเจตนารมณ์ของประชาชน แต่ก็มีสวบางคนออกมาระบุแล้วว่าเสียงส่วนใหญ่อาจจะงดออกเสียงในการเลือกนายก ดังนั้นหากจะเป็นรัฐบาลได้ก็ควรรวบรวมเสียงในสภาล่างมาให้ได้ สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียงเพื่อความชัวร์ แต่นั่นคงเป็นสูตรที่ยากจะเป็นไปได้ ดังนั้นปรากฏการณ์ล็อบบี้ของอีกฝ่ายและใช้กระแสสังคมกดดันของอีกฝ่ายจึงสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดการเผชิญหน้าเปิดศึกวิวาทะเร่งอุณหภูมิร้อนทางการเมืองให้สูงขึ้นเรื่อยๆที่สำคัญกว่าจะถึงจุดนั้นยังต้องฝ่าด่านเจ็ดอรหันต์ของกกต.ว่าจะประกาศรับรองผลการเลือกตั้งเมื่อใดซึ่งกฎหมายเปิดกว้างการประกาศผลการเลือกตั้งให้แล้วเสร็จโดยเร็วแต่ต้องไม่ช้ากว่า หกสิบ วัน ซึ่งก็ต้องขึ้นอยู่กับการพิจารณาใบแดงใบเหลืองหรือจะมีอภินิหารทางกฎหมายใดๆเข้ามาเปลี่ยนเกม จึงมีแนวโน้มว่ารัฐบาลใหม่คงจะตั้งขึ้นไม่ได้ง่ายๆเพราะการเคลื่อนไหวต่อรองเปิดดีลระหว่างการรอรับผลย่อมเกิดการกระเพื่อมของฝ่ายต่างๆโดยเฉพาะแกนนำที่อาจปลุกระดมกลุ่มมวลชนที่หนุนตนเองออกมาต่อต้าน หากสถานการณ์ลากยาวไปพลเอกประยุทธ์ก็ยังเป็นนายกรัฐมนตรีรักษาการคณะรัฐมนตรียังคงทำหน้าที่จนกว่ามีรัฐบาลใหม่ท่ามกลางการกดดันของอีกฝ่ายหนึ่งต่อเนื่องแต่จะถึงขั้นสุญญากาศเลยหรือไม่หรือจะถึงทางตันทางการเมืองนานแค่ไหนนั้นยังไม่มีใครคาดเดาได้ สถานการณ์ที่ยื้อยุดเหล่านี้ไม่ได้เหนือความคาดหมายเพราะพรรคขนาดกลางที่เป็นตัวแปรทางการเมืองต่างวิเคราะห์และมองเห็นทิศทางทางการเมืองหลังการเลือกตั้งเป็นฉากๆอยู่แล้ว จึงพยายามเสนอสูตรที่ประนีประนอม แต่อย่างน้อยผลการเลือกตั้งจะทำให้ผู้มีอำนาจรู้ว่าประชาชนต้องการสิ่งใดและต้องการให้ประเทศเดินไปทิศทางไหน แต่ก็อย่าลืมว่ามีคนอีกจำนวนไม่น้อยก็มีความเห็นต่างไม่ต้องการให้มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างแบบพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินโดยมีตัวอย่างจากต่างประเทศให้ได้เห็นเป็นกรณีศึกษา ว่าการเผชิญหน้าทางการเมืองจนนำไปสู่การล่มสลายของชาติและประชาชนร่วมชาติอย่างไร เลือกตั้งครั้งนี้อาจเป็นจุดเริ่มในการเดินหน้าสิ่งใหม่ๆแต่ขณะเดียวกันก็อาจนำไปสู่การแตกหักจากปมที่สะสมความขัดแย้งเดิมส่อเค้าหมุนวนเข็มนาฬิกาประเทศจนเกิดวิกฤตซ้ำซากในที่สุด ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์กรองสถานการณ์มานำเสนอทุกวันสวัสดีครับ